ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับน้ำฝนอีกครั้งนะคะที่ช่อง YouTube นางพญาปลวกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแต่งหน้าต้อนรับสงกรานต์ค่ะก็จะเป็นงานที่เน้นความทนนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงราคาเบาๆนะคะจะมี item อะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ สำหรับ item แรกที่อยากจะแนะนำวันนี้นะคะคืองานเสื้อค่ะก็เป็นเสื้อลายดอกนะเทศกาลสงกรานต์นี้แบบใส่ลายดอกคือชิคมาก cool มากนะคะแก3วันเนี่ยก็3ดอกใส่กันเข้าไปเลยนะใส่แบบเป็น tag team เป็นครอบครัวเวลาแบบไปทำกิจกรรมไปวัดไปอะไรเงี้ยเวลาชักผ้าหมู่มามันดูแบบสีด้วยอะไรเงี้ยสวยดีนะโอเคมาต่อที่งานแต่งหน้าของเราค่ะสำหรับขั้นตอนแรกวันนี้ก็จะทาบำรุงผิวก่อนใช้เป็นนี่เลยตะดานหยุดกังวลไม่ใช่ใช้ Snow Girl มันใหญ่โต อ่านแบบชื่อมันอยู่นี่แต่ว่าอันนี้มันเป็น pop-up เขานะสรุปว่าใช้อะไรใช้ Snowgirl squalane serum cream นะคะก็เป็นงานครีมซองของดีจากเซเว่นซองนี้ใช้ดีมากเพราะว่ามันช่วย makeup ติดทนนะคะเนื้อครีมก็ดีนะมันแบบไม่เหนอะหนะแล้วก็ซึมไว เนื้อครีมมันจะเป็นครีมกึ่งเซรั่มแบบนี้นะคะ39 บาทเองแกถูกด้วยนะคะก็ทาบำรุงได้เลยมันจะช่วยให้แบบผิวกระจ่างใสนะคะแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะมีความอ่อนเยาว์ ใครที่แบบถามเข้ามาว่าแบบพี่น้ำฝนแบบหนูอยากได้ครีมถูกๆดีๆอะไรเงี้ยราคาถูกๆอะซื้อง่ายๆก็ซองนี้แหละก็ว่ามันโอเคนะหรือแบบถ้าไม่เน้นอ่อนเยาว์เน้นแต่ขาวใสจะใช้ไอตัวอะไรนะไอ Frozen ก็ได้ ก็น่ารักไปอีกแบบแล้วก็ทาคอด้วยนะคะอันนี้ใช้ทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยชอบตรงที่มันทำให้ makeup ติดทนนี่แหละเสร็จแล้วก็มาทาครีมกันแดดต่อนะคะวันนี้ใช้เป็นของ Biore นะคะอันนี้เป็นรุ่น Perfect Milk นะมี SPF 50 บวกแล้วก็ PA อีก3บวกนะเขย่าก่อนอันนี้มันมีให้เขย่า <laughs> มันมีลูกข้างในนะก็เลยคิดว่าต้องเขย่า จะเป็นเนื้อสีขาวๆมิ้วๆนะคะ แบบนี้โอ้ยไหลๆๆตัวนี้มันก็ซึมไวดีนะมันไม่เหนียวหน้าแล้วก็บางนะคะนี่ตามวสันต์ก็มีขายแหละก็จะได้งานผิวประมาณนี้นะคะนี่มันเหมือนแบบเป็น makeup base ในตัวด้วยมันก็เลยจะปรับให้ผิวมันดูขาวขึ้นมานิดนึงใช้มาก็โอเคดีเพราะรู้สึกว่ามันแบบไม่มันนะคะมาต่อกันที่งานแก้มนะคะวันนี้ใช้เป็นของน้องอาชินี่เลยตะดาน Archita Perfect Cheek นะคะนี่เป็นสีชมพูนะเลือกใช้นี่เพราะว่ามันเป็นแบบครีมนะคะที่รู้สึกว่ามันทนดีนะแล้วก็หยิบออกมาแค่นิดเดียวอ่ะมันแบบมันได้มาเยอะมากนะคะเราก็ค่อยๆแต้มไปนะของน้องเขาจะมีสีชมพูแล้วก็สีส้มด้วยนะ อยากแบบแก้มใสแก้มชมพูมากแก ชมพูสะใจทาเผื่อไว้เลยค่ะบอกเลยว่าทาเผื่อ เพราะว่าเดี๋ยวลงแป้งทับนะมันก็จะแบบไปหมดนะเราก็ทาบริเวณโหนกแก้มจะทายังไงก็ได้วันนี้คือแค่มาแนะนำว่าอะไรบ้างที่มันแบบทนนะเพราะเราแต่งสงกรานต์คือแบบเอาสวยทนไม่ได้แบบสวยให้รูฮาลามากมายอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปแบบเปียกน้ำผู้ชายสาดน้ำอะไรเงี้ย จะบอกเพิ่มนิดนึงว่ามันเป็นขวดกดแบบนี้เวลากดออกมาแค่ปี๊ดเดียวพอนะเพราะว่ามันออกมาเยอะแล้วมันคืนไม่ได้แล้วเราก็ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าของน้องมันเป็นแบบครีมนิดเดียวนะคะเราก็เอามาแต้มแทบๆๆๆตามแก้มนะคือสามารถบิ้ววงกว้างวงแคบวงเล็กคือแล้วแต่เอาที่สบายใจที่ชอบที่รู้สึกว่าเป็นเราแต่อย่างวันนี้อาจจะรู้สึกว่ามันชมพูเยอะเกินไปไหมคะพี่ฝนหรืออะไรชอบแบบนี้นะคะ น่ารักว่ะ <laughs> ไม่ต้องทาแป้งเราก็ได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันมีรอยสิวอยู่อยากจะกบมันนิดนึงนะก็เดี๋ยวไปทาแป้งต่อเลยวันนี้ไม่ทารองพื้นนะเพราะว่ามันแบบยุ่งยากอ่ะแล้วก็แป้งที่จะใช้วันนี้มันก็ผสมรองพื้นอยู่แล้วแล้วก็ทนมากเป็นนางเอกของดิฉันนี่เลยตะดานแป้งเจ้านางนะคะก็มี SPF 20 PA บวกบวกบวกที่ฝนใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะเป็นสีที่เหมาะกับคนขาวเหลืองนะเห็นไหมอันนี้นะบดไปไม่รู้จักกี่ตลับต่อกี่ตลับเลยเพราะว่ามันใจดีมาก <laughs> คือมันเป็นแป้งที่แบบรู้สึกว่าเหมาะกับเรานะคะราคาก็ไม่ได้แพงด้วยแล้วก็ช่วยแบบปกปิดริ้วรอยรอยสิวอะไรเงี้ยแล้วมันก็กันน้ำกันเหงื่อดีเพราะว่า เราเป็นคนขี้ร้อนอ่ะเหงื่อแตกง่ายนะหน้าก็แบบจะมันพอเวลามันแป้งมันก็จะแบบเกิดอาการแตกอาการเงือกอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้โอเคนะเนี่ยอย่างเงี้ยมีรอยสิวนะพอเราทาไปมันก็จะจางลงนะคะเห็นปะ หายไปเลยโดยที่วันนี้เราไม่ต้องทารองพื้นนะคะเพราะว่ามันเป็นแป้งผสมรองพื้นอยู่แล้วต้องลองนะคะก็เดี๋ยวนี้มันมีขายหลายที่แล้วนะมีที่ EVEANDBOY ที่ Sun Cosme นะหรือแบบชัวร์ๆเลยนะสั่งออนไลน์ อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะ เห็นไหมพอเราทาลงไปก็สีแก้มมันก็จะเบาลงพอดีจากตอนแรกที่แบบมันรู้สึกว่าอาจจะแบบชมไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเผื่อแล้วไงทาเผื่อ <laughs> เผื่อจางเผื่อลบหรือใครจะเผื่อแบบเยอะกว่านี้ก็ได้นะวันนี้ใช้พับไปเลยเพราะว่าเราต้องการแบบกดอัดแน่นเดี๋ยววันนี้มีเทสด้วย ว่าทนไหม แก้มสวยมากโอ๊ยตายผิวก็ดีมากเช่นกัน นี่ก็ทำให้ทำอะไรคือตอนแรกใช่ไหมมีรอยสิวเนาะเนี่ยว่าโปะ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 ไปก็เรียบเนียนค่ะสงกรานต์นี้ก็กลับไปหาปู่ คิดถึงปู่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้มีที่ไปที่ไหน ใครมีที่ไหนไปก็มาเม้นบอกบ้าง <laughs> เผื่อบ้านใครมีแบบกิจกรรมเทศกาลมีอะไรเงี้ยเผื่อได้แบบได้ไปบ้าง เนาะเท่านี้แหละมันก็ต้องเท่านี้แหละปะเต็มพื้นที่แล้วทำอะไรต่อไม่ได้มีความผ่องเด้งออร่าถึงขีดสุดนะทีนี้ก็มาต่อในส่วนของงานคิ้วนะวันนี้จะใช้เป็นนี่เลยตะดา Cathy doll tattoo tint นะคะก็เป็นงานแบบ tattoo อะแพ็คคิ้วไว้แล้วก็ลอกออกนะเพราะว่าฝนใช้มารู้สึกว่ามันติดทนแบบ 3-4 วันเลยนะมันจะเป็นเจลๆแบบนี้นะเราก็มาป้ายคิ้วแต่ต้องแบบพยายามป้ายแบบให้มันเป็นรูปคิ้วที่สุดนะอย่างเนี้ยหางไม่มีก็พยายามแบบวาดให้มันเกินๆออกมานิดนึงแต่ว่าต้องสวยเสมือนจริงนะข้างนี้ไม่ยากหรอกเดี๋ยวมันไปยากข้างนู้นให้มันเท่ากัน <laughs> สวยป่ะคิ้วเท่านี้สวยป่ะ <laughs> โอ๊ยตายหน้าแบบขาวเด้งผ่องออร่ามากแม้ว่าคิ้วดิฉันจะงง <laughs> มันยากตรงนี้ยากตอนที่วาดแหละแต่ถ้าวาดเสร็จแล้วลอกออกมามันจะสวยเว้ยต้องแบบเอาหางเล็กๆไว้ก่อนนะ เหมาะมากกับคนที่แบบคิ้วบางคิ้วน้อยอะไรเงี้ย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวขอตรงหัวอีกนิดนึง แต่ตรงหัวต้องวาดน้อยๆบางๆพอ เดี๋ยวมันคิ้วปิง ดูข้างนี้ดิกับข้างนี้ <laughs> มันมีดีหรือไม่มีดีวะเนี่ยคิ้วเนี่ยเฮ้ยทำไมคิ้วฉันเป็นแบบนี้วะก็มาต่ออีกข้างนึงนะคะเนี่ยแหละมันยากตรงที่ทำอีกข้างนึงให้เท่ากันนะไม่พูดไม่พูดทำลุยเดี๋ยวนะขอทำหน้าจริงจังแป๊บนึง บอกแล้วว่าเพราะคิ้วมันคือมงกุฎของใบหน้า เติมหางก่อนเลยหางมันไม่มี มันเหมือนกันป่าวะสองข้างเลย <laughs> เหมือนจะไม่เหมือนเลยนี่คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย มันไปยังไงต่อนะโอเคเอาเท่านี้แหละ <laughs> มันออกมาเป็นยังไงก็ไปเติมเติมมาแล้วกัน <laughs> พอแล้วพอแล้วทีนี้ก็จะมาเขียนอายไลเนอร์นะคะวันนี้ใช้เป็นของ Etude House นะกรีดตาก็ตามสไตล์นะ วันนี้ไม่ได้เน้นแบบอะไรมากเอาแค่ว่าให้มันทนแล้วก็เป็นผู้เป็นคนไปวัดไปวาได้ <laughs> ไปเล่นน้ำได้ผู้ชายมาปะแป้งก็พอละ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ความอ้อยของแต่ละคนนะ อ้อยน้อยอ้อยใหญ่อะไรเงี้ยอ้อยมากอ้อยน้อย แล้วก็ขำมีคอมเมนต์จากทางบ้านนะเขาบอกว่าพี่ฝนคลิปใหม่มาหรือยัง <laughs> มีทวงคลิปด้วยหนูดูคลิปเก่าวนไปหมดแล้วแล้วหนูก็ยังเขียนคิ้วไม่สวยสักทีแล้วก็เลยงงว่าคลิปใหม่มาแล้วมันจะทำให้เขียนได้เหรอวะ <laughs> ก็เลยงงนะต้องฝึกมือค่ะ นี่ขนาดแบบเขียนมาทุกวันนี้นะคิ้วก็เขียนไม่เท่ากันตาบางทีก็เขียนแบบยึกๆยือๆอะไรเงี้ย มันแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่มือแล้วแต่วันเนาะพูดยากอะอาจจะรำคาญคิ้วดิฉันสักนิดนึงนะเหมือนคิ้วปิง <laughs> เวลานั่นก็อย่าเขียนคิ้วแบบนี้กันนะไหนละกระจกอะ กระจกก็ดัดขนตานะคะนี่เป็นที่ดัดขนตาของบอกต่อก็ดีนะมันโค้งแบบโค้งกำลังดีอ่ะเว้นระยะในการหนีบไม่ต้องหนีบชิดมากนะเว้นออกมาหน่อยนึงแล้วก็ดันมือขึ้นนิดนึงนะคะหนีบเข้าไปแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงไม่ต้องหนีบแน่นนี้นะขยับขึ้นมานิดนึงนะ ขยับขยับขยับก็จะได้ขนตาที่แบบงอนๆขึ้นไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปัดมาสคาร่าวันนี้ใช้เป็นของ Etude House Lash Perm นะคะ จุกมันแตกอ่ะมันเลยเหลือแค่นี้ มันเป็นขวดแบบฟ้าๆทนมากนะขนาดแบบใช้ remover นะต้องแบบใช้แบบไอตัวที่เป็นล้างของมันก่อนนะแล้วถึงจะออกใช้ remover ธรรมดาล้างไม่ออก รุ่นนี้บอกเลยว่าเหมาะมากนะคะกับงานแบบ ทนน้ำทนจริงๆไม่แพนด้า ปัดข้างล่างด้วยก็ได้ถ้าชอบ ก็มาต่อที่งาน tint นะคะ <laughs> มันเรียกด้วยนะ อะไรคะท่านนอก เชิญ เชิญแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขออยู่ด้วยคนนะคะ ไปเน่า อยู่นั่นแหละ ถึงไหนแล้วถึงทา tint นี่เลยตะดาน tint นะคะของ Peripera นะ มันจะหน้าตาเป็นแบบขวด ink แบบนี้นะคะ ก็อันนี้ผมได้มาจากที่เกาหลีนะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสพอดีเขาเลยแบบมีคอลเลกชันตุ๊กตุ่นข้างบนมันก็จะมีแบบให้เปลี่ยนอันนี้หยิบมาแล้วได้เป็นตัวนี้นะ ก็ติดทนดีนะคะ ที่ไทยก็ที่เป็นบอยมีขายนะ ไม่งั้นก็ลองดูตามออนไลน์ร้านหิ้วอะไรเงี้ยก็มี น่าจะ200กว่าบาทได้นะ อันนี้ซื้อจากที่นู่น200กว่าบาทไม่รู้ที่ไทยเขาคิดเท่าไหร่กันนะคะ ก็ทาปากได้เลย ใช้นิ้วเบนๆนิดนึงนะคะ ชอบตรงที่มันสีสวยแล้วก็ติดทนนะคะ งานสงกรานต์นี่ไม่เอาอะไรมากปากแดงหน้าขาวหน้าขาวปากแดงไว้ก่อน มีคิ้วก็โอเคแล้ว คิ้วก็ทำท่าจะแห้งแล้วนะคะ เราลองเอามือแตะๆดูอะไม่ติดมือก็คือแห้งแล้วเราก็ลอกได้เลยนะคะ เวลาลอกเนี่ยมันไม่เจ็บคิ้วนะ มันเป็นแบบยืดๆอะสำหรับงานคิ้วฝนเคยทำรีวิวรุ่นนี้ไว้นะ ไปลองดูได้นะคะ มันก็จะได้สีอ่อนๆนะ สีแบบไม่ได้เข้มแบบอันนี้นะคะ เช้ามาอีกวันก็ไม่ต้องเขียนคิ้วแล้วนะ <laughs> เพราะมันทนมาก โอเคไหมก็ได้อยู่เนาะแต่รู้สึกข้างนี้เหมือนแบบวาดยังไม่ค่อยดีเนาะเดี๋ยวขอแพ็คเพิ่มไว้อีกหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวแพ็คหางคิ้วเพิ่มไปหน่อยนะ มันจะได้ ยาวๆไปนะคะ ก็สำหรับงานผมนะคะ พยายามรวบผมให้มันมาด้านหน้านะคะ เราก็ใช้หนังยางรัดไว้ รวบให้มันตั้งๆอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ใช้โดนัทนะ อันนี้ตลาดนัดอะไรเงี้ยก็มีขายนะคะ เอาผมใส่เข้ามาในรู เสร็จแล้วก็ดันไปตรงปลายนะคะ ดันไปตรงปลายสุดเลย เสร็จแล้วก็กระจายผมให้มันแบบรอบๆโดนัทเพื่อที่เราจะเอาผมม้วนปิดในโดนัทนะ แล้วก็บิดลงแบบนี้ นะคะ แล้วก็บิดลงอีก ใครอยากจะมีปอยหน้าอะไรเงี้ยก็ดึงลงมาได้นะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะสุดท้ายนะคะ เป็นงาน prop ที่ฉันชอบมาก นี่วันนี้มีดอกนะคะ เป็นคนดอก <laughs> ดอกไม้ใส่เข้าไปเลยค่ะ เข้ากับเสื้อมากโอ๊ยตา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 ยต้องมีคนมาขอสัตว์แน่ๆ <laughs> อันนี้ซื้อมาจากร้านขายดอกไม้ที่สำเพ็งอ่ะเห็นแล้วมันแบบน่าโดนดี150 บาทเท่านั้นค่ะใหญ่โตมโหฬารมากค่ะถ้ารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบดอกเล็กกว่านี้อีกหน่อยก็ได้ดอกอะไรก็ได้แล้วแต่ที่แบบแมทเข้ากับสีเสื้อเราพอดีฝนมีเสื้อตัวนี้อยู่ไงแล้วก็เห็นอันนี้มันดอกแดงๆเหมือนกันก็เลยใส่แล้วน่ารักดีเด่นดีนะถ่ายรูปก็สวยด้วยเข้ากับเทศกาลไปอีกแบบนะคะโอเคสำหรับ finish look โดยรวมในวันนี้นะคะก็จะเป็นงานสวยใสทนสู้แดดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป test น้ำกันว่าหลังจากที่เปียกน้ำโดนน้ำแล้วหนังหน้าจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะพร้อมแล้วก็เปิดปั๊มแล้วนะคะเดี๋ยวให้แม่สาดน้ำให้แล้วก็มา test กันว่าเปียกน้ำแล้วจะเป็นยังไง
หนึ่ง สองสาม
<laughs> อยู่ไหมยังอยู่ไหม น้ำก็หูบอกไม่เอาโดนเข้าหน้า อยู่ว่าหน้ายังอยู่ป่ะ โอเคก็หลังจากอันแรกไปแล้วนะคะน้ำขันเข้าไปแล้วอันนี้เดี๋ยวเจอน้ำสายบ้าง <laughs> อันนี้ไม่สงกรานต์เรียกรดน้ำแล้วเนี่ย <laughs> โอเคไหมยังอยู่ไหม เนาะได้อยู่แหละเป็นความเปียกที่สวยงามสวยที่สุดออร่าผ่องเด้งกระจ่างใสบอกแล้วว่าทนนะคะก็เห็นไหมคิ้วก็ยังอยู่นะตาก็ยังอยู่หนังหน้าแก้มปากโอเคครบทุกสิ่งอย่างนะคะสงกรานต์นี้ก็หวังว่าจะสวยทนกันไปนะคะโอเคคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย ด้วยความสงสัยก็เลยโอเค inbox เลยถามเพจ Snow Girl ว่าพี่คะอีซองเนี้ยทำมาจากอะไรคะเอาแน่ๆชัวร์ๆเขาก็น่ารักนะเขาก็มาตอบเขาก็บอกว่าตอนนี้ทำจากน้ำมันมะกอกค่ะคือแบบโอ๊ยโล่งโล่งโล่งคือสบายใจก็สรุปเลยนะคะว่า Snow Girl Squalane อันนี้ทำจากพืชนะมาจากน้ำมันมะกอกนะส่วนตัวเนี่ยสบายใจแล้ว